ชีวิตครับ ผมเชื่อว่าชีวิตมีทางเลือกเสมอ มีอยู่วันหนึ่งครับ ผมเอารถไปล้างที่ร้าน ก็นั่งมองเด็กล้างรถครับทำให้นึกถึงตัวเองครับ เมื่อก่อนก็เคยทำงานแบบนี้ครับ ที่ต้องใช้แรงงานแลกเงิน มันก็เป็นอาชีพสุดคลาสสิกอะครับ ของเด็กบ้านนอกเนาะเข้ากรุง เด็กล้างรถที่นี่ครับ เกือบทั้งหมดเป็นพม่า น้องๆเขาก็ไม่ค่อยมีโอกาสนะครับ ก็เข้ามาหาโอกาสที่บ้านเรา อีกภาพหนึ่งที่ผมจำได้ก็คือว่า ผมเคยมีโอกาสไปเที่ยวภาคใต้ก็ไปกับทัวร์ครับ ก็วันนั้นเขาก็จะพาไปดำน้ำครับไปดูเกาะดูปะการังก็ปกติครับ แต่ว่า <laughs> ที่ไม่ปกติก็คือไกด์ครับ วันนั้นไกด์ที่พาพวกผมไป เขาเก่งนะครับ เขาพูดได้ต่ำๆคือห้าภาษา มีไทย อังกฤษ เกาหลี ไต้หวัน แล้วก็พม่า เวลาที่น้องเขาพูดไทยก็จะสำเนียงแป่งๆเหมือนกับเด็กดอยครับ น้องเขาก็เป็นหนึ่งในพม่าที่เข้ามาใช้แรงแลกเงินครับ จากเหตุการณ์สองเหตุการณ์นี้ครับ มันก็แยกเป็นสองประเด็น ประเด็นแรกขณะที่คนล้างรถเขาต้องล้างรถตั้งแต่เช้าถึงค่ำไม่มีเวลาพัฒนาตัวเอง ก็เลยเป็นแค่เด็กล้างรถครับ แต่พม่าคนที่สองเขาเริ่มจากการเป็นคนงานในเรือประมง แล้วก็มายกของให้นักท่องเที่ยวครับ อยู่ไปอยู่มาเด็กที่แค่คอยยกกระเป๋าให้นักท่องเที่ยว ตอนนี้เขาเป็นไกด์ที่มีความรู้ความสามารถเก่ง จงเลือกที่จะเริ่มต้นกับสิ่งที่คุณคิดว่ามันมีโอกาสมีอนาคต และอนาคตของเราก็ล้วนมาจากประสบการณ์งานเดิมๆของเราทั้งนั้นครับ